อันนี้หนูกำลังจะทำอะไรคะ
กำลังช่วยพ่อทำ Printer
แกะ Printer ใช่ไหมเอาแกะหมดยัง
แกะหมดเลย
แกะพลาสติกออกจากสายด้วยลูกเอาสายเอาพลาสติกออก กำลังจะทำอะไรครับอันนี้
ฮะ
ทำอะไรลูกประกอบอะไรนะ
ประกอบ Printer
เอาไว้ทำอะไรมองกล้องด้วย
เอาไว้ใช้
แกะเร็วๆ
แกะไม่ได้
แกะได้สิมีกรรไกรไหมมีกรรไกรมาตัดเลยก็ได้ ไหนเอาสายออกมา เร็ว พาออกมาเลย ไม่ไงต่อคะ เอาสายไฟนี่เสียบข้างหลังเครื่องหรอกสายไฟเสียบหลังเครื่อง เนี่ยด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้ลองดูที่เสียบหลังเครื่องตรงอยู่ตรงไหน หันหลังมาหันหลังมาดู มีไหมที่เสียบหลังเครื่องมีไหมหาเจอไหม หาเจอยัง
ไหนตรงนี้
เสียบเข้าไปอยู่ตรงไหน
ตรงนี้ว่ะ
ไม่รู้สิอยู่ตรงไหนเสียบเข้าไปเลย มันเป็นรูเหมือนพอดีอ่ะลูกรูพอดีเลยดันเข้าไป
ไม่ได้
ตรงไหนล่ะไหนรู้ นี่อยู่ฝั่งนี้เปล่าอยู่ฝั่งนี้เนี่ยหรอดูฝั่งนี้
ไหน
ดูหน่อย มีไหมลุงล่างมีไหมคะ
มัน
เสียบเข้าไปเลย
ก็เสียบไม่ได้
ห้านะคะ